การที่จะดูอันดับสองคือว่า เป็นลักษณะกรรมวิธีการ กดแม่พิมพ์หลวงพ่อปานทั้งหมดผมบอกให้ได้เลยว่าใช้แม่พิมพ์แล้วก็ใช้บล็อกในการกด เราจะสังเกตได้ว่าพระหลวงพ่อปานเนี่ยมันจะเป็นฉาก เป็นเหลี่ยม บางองค์เนี่ยมีขอบตั้ง เห็นไหมครับบางองค์เนี่ยจะมีขอบตั้ง ขอบเนี่ยขอบตั้งก็แสดงว่าเป็นพระเนี่ยต้องกดมาจากบล็อกหรือกดมาจากแม่พิมพ์เราจะเห็นขอบตั้งเนี่ยคือบริเวณด้านข้างเห็นไหมครับ แล้วขอบข้างๆเนี่ยก็จะเหมือนกับว่าโดนอัดโดนบีบมาให้เป็นให้เนื้อท่านแน่น พอเนื้อท่านแน่นเสร็จปั๊บ กรรมวิธีการสร้างต่อไปคือพอเป็นเนื้อแน่นเสร็จปั๊บ เขาก็ใช้ไม้ หรือว่าวัตถุธรรมชาติเนี่ยปาดด้านหลัง การปาดด้านหลังเนี่ยปาดเพื่ออะไร ไงหมายความว่าด้านหลังเนี่ยเขาจะมีรอยปาดทั้งหมดนะครับ จะมีมากมีน้อยมีอะไรสุดแท้ รอยปาดทั้งหมดเนี่ย นะครับผมจะอธิบายให้ฟังเป็นรอยที่เกิดจากการทำให้หลังเนี่ยเรียบ และเสมอกันนะครับเห็นไหมครับรอยปาดพวกนี้เนี่ยเป็นเป็นเป็นจุดสำคัญนะครับพอเวลาปาดเสร็จปั๊บแห้งเสร็จ แห้งเสร็จเวลาเขาจะดึงออกมาจากบล็อก เขาจะต้องใช้ไม้ เสียบอันหนึ่งเสียบบริเวณด้านบนของพระ เสียบเพื่อที่จะดึง ดึงพระออกมาจากแม่พิมพ์เพราะพระเนี่ยจะมีความแน่นมาก เห็นไหมครับ พอดึงออกมาเสร็จปั๊บพระทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นรู เป็นรูกว้างๆเป็นรูแล้วก็เป็นเป็นรู หลวงพ่อก็คิดว่าตามหลักการคือถ้ามันเป็นรูเนี่ยมันจะไม่สวย พูดตรงๆเลยเราก็ไปหา อะไรมาอุดรูซะ อะไรที่มันอุดรูได้ก็คือเป็นผงที่หลวงพ่อเนี่ยได้รับการปลุกเสกมานะครับหลวงพ่อจะปลุกเสกมาเห็นไหมครับว่าจะเป็นรู พอเป็นรูทั้งหมดแล้วก็จะมีผงอุดผงอุดนี้เนี่ย เป็นกรรมวิธีที่ เรา ใช้พิจารณาความเก๊แท้ได้ ผงเนี่ยถ้าเราดูพิจารณาความเก่าได้เราก็จะดูเก๊แท้ของแท้เนี่ยที่มีอุด โดยส่วนใหญ่หลวงพ่อปานเนี่ยจะมีอุดผงทั้งหมด เอกลักษณ์สำคัญของหลวงพ่อปานเนี่ยคือสามอย่างหนึ่งลักษณะดิน สองลักษณะด้านหลังสามลักษณะขอบข้าง เห็นไหมครับผมพูดสามอย่างนี้คือมันเกี่ยวข้องกับกรรมวิธีการ กรรมวิธีการจัดสร้างส่วนเรื่องตำหนิแต่ละพิมพ์เนี่ย ถ้าให้พูดกันผมบอกว่า สามเดือนสองเดือนก็ไม่จบแต่ที่ผมบอกว่าหนึ่งพิมพ์มีแยกอย่างไก่มีแยกย่อยไปอีกห้าหกพิมพ์หนุมานเนี่ยหนึ่งพิมพ์มีแยกย่อยไปอีกสี่ห้าพิมพ์ นะครับ ส่วนบางคนถามแล้วทำไมหลวงพ่อปานสร้างมาจาก ดินแบบเดียวกัน ดินที่เดียวกัน แล้วสีสัน ต่างกัน สีสันต่างกันคือบางองค์ออกเป็นสีส้มบางองค์ออกเป็นสีน้ำตาลเข้ม บางองค์ออกเป็น
ไข่ไก่
สีเทาๆอ่าอย่างนี้สีเทาๆอย่างไก่นี่สีเทาๆแล้วพอเป็นปลานี่ออกเป็นสีส้มเห็นไหมครับ พอเป็น หนุมานนี่ออกเป็นสีน้ำตาลเข้มอ่าอย่างนี้ออกเป็นสีน้ำตาลเข้ม อย่างนี้ออกเป็นแบบ ออก เป็นผิวดินธรรมชาติ คือหลวงพ่อปานเนี่ยผมไล่ทั้งหมดทั้งสิ้นทุก ประการพระที่เป็นเนื้อดินทั้งหมดเนี่ย จะต้องหลังจากที่มีการกดแม่พิมพ์ เอาพระมาใส่เอาดินมาใส่พิมพ์กดแม่พิมพ์ดึงดินดึงพระ ออกจากแม่พิมพ์แล้วที่สำคัญเนี่ยวิธีการที่จะทำให้พระเขาเซ็ตตัว อยู่คงทนถาวรเนี่ยก็คือการเผา การเผาเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ นะครับดินเมื่อดินทั้งหมดเอามาถ้าจะเอามาแห้งเนี่ยเราจะรอปล่อยแห้งเราใช้เวลานาน หลายหลายวันหรือหลายๆหรือใช้เวลานานแล้วดินก็จะไม่มีความเซ็ตตัวมันจะไม่แข็ง ดังนั้นหลวงพ่อก็เลยต้องเอามาเอาเอาหลังจากที่กดพิมพ์เรียบร้อยแล้วก็ต้องเอามาเผา การเผาเนี่ยเพื่อทำให้ดินเนี่ยมันเซ็ตตัวและดินมันแกร่งนะครับกลายเป็นพระที่ไม่แตกหักหล่นง่ายไม่แตกหักง่ายเมื่อเวลาหล่นนะครับการเผาเนี่ยมันทำให้สีสันของพระในแต่ละองค์เนี่ยผิด ผิดแปลกจากกัน องค์ไหนที่อยู่ติดใกล้ไฟ นะครับองค์ไหนอยู่ใกล้ไฟมันก็จะออกสีแดง ออกสีแดงหรือสีส้มอย่างเงี้ยอยู่ใกล้ไฟออกสีแดงหรือสีส้มองค์ไหนที่อยู่ไกลหน่อย ก็จะ ออกสีแบบเทาๆหรือออกสีดินดิน ส่วนองค์ไหนที่อยู่แล้วมันไม่มีความผิวพระมันจะไม่ จะไม่มีความสม่ำเสมอกันมันก็จะเป็นออกสีดำๆเทาๆมั่งเดี๋ยวผมจะเปิดกันเห็นไหมครับอย่างองค์นี้นี่ อย่างองค์นี้เห็นไหมครับว่าพระองค์เดียวกันแต่ว่าใน ในสีของมวลสารเนี่ยจะมีด้วยกัน เป็นสองสี นะทั้งหมดทั้งทั้งสิ้นเนี่ยเกิดจากการเผานะครับถ้าอยู่ใกล้ไฟมากสีก็จะแดงเข้มเหมือน อ่าเพื่อนๆลองนึกภาพของ กระถางต้นไม้ นะครับเวลาที่ถ้าได้รับไฟสม่ำเสมอด้วยกันทั้งองค์เนี่ยสีสันก็จะเป็นแบบเดียวกันเห็นไหมแต่ถ้าพออยู่ไกลหน่อยบางบางส่วนโดนไฟเยอะ ก็จะออกเป็นสีส้มบางตรงไหนที่ไม่โดนไฟเนี่ยก็จะออกเป็นสีดำนะครับหรืออาจจะโดนมากบางทีก็อาจจะออกเป็นสีไม่ไหม้ได้ นะครับเห็นไหมว่าพระพิมพ์เดียวกันเนี่ยก็จะเป็นแบบอะไรที่มันแตกต่างกัน นะครับ พระของหลวงพ่อปานเนี่ยบอกได้เลยว่าเป็นพระที่หลวงพ่อเนี่ย ท่านตั้งใจทำขึ้นมาเพื่อ ให้กับบุคคล หรือให้กับคนที่มาทำบุญเนี่ยหลากหลาย อย่างสมัยก่อนเวลาเราทำบุญเนี่ย พระท่านจะไม่ได้จำจำแนกแจกแจงว่าพระแบบนี้เหมาะกับใครพระแบบนี้เหมาะกับใครแต่อย่างหลวงพ่อปานเนี่ยท่านจะมีสโลแกนว่าหรือตอนที่ท่านทำเนี่ยท่านจะมีคำ ที่มันคล้องจองกันว่า นกทำนาไก่ทำกินเม่นเดินป่าเห็นไหมครับนกทำนาไก่ทำกินเม่นเดินป่าปลาค้าขายครุฑอำนาจหนุมานรับราชการ มีด้วยกันหกพิมพ์แต่ผมจะพูดให้ฟังว่าทำไมนกนกทำนานกทำนาเนี่ยหมายความว่าคือ เป็นพระสมัยก่อนท่านสร้างขึ้นมาเพื่อให้กับชาวไร่ชาวนา เกษตรกร นกทำนาใช่ไหมครับไก่ทำกินไก่ทำกินเนี่ยเขาบอกว่าไก่เนี่ยที่แพงสุดเพราะว่าเป็นพระที่ทำให้เหมือนกับว่าทำมาหากินตื่นก่อนนอนทีหลังตื่นเช้ากว่าใครเปรียบเสมือนพวกพ่อค้า เม่นเดินป่าเม่นเดินป่าเนี่ยหมายความว่าอะไรเม่นเนี่ยมันเป็นสัตว์ที่ โดยธรรมชาติเนี่ยมันมีการป้องกันตัวเองอยู่แล้วด้วยขนของมัน ใช่ไหมครับแล้วเม่นเนี่ยมันเป็นสัตว์ที่มีความเขาเรียกว่า อดทนต่อโรคสูงหรือว่าไม่ค่อยเจ็บไข้ได้ป่วยพูดง่ายๆเม่นเนี่ยมันเป็นสัตว์ที่มีความอดทน เม่นเดินป่าแล้วก็ ปลาค้าขาย ปลานี่ก็จะเหมือนกันปลานี่เขาบอกค้าขายคือ ไปที่ไหนก็ได้ที่มีน้ำนะครับไปที่ไหนก็ได้ที่มีน้ำเนี่ยปลาก็จะไปได้หมดก็เหมือนกับคนทำการค้าเนี่ยจะไปไหนก็มีแต่ความ ราบรื่น สะดวกไม่พบปัญหาไม่พบอุปสรรค นะครับส่วนปลาค้าขายแล้วก็เป็นครุฑ ครุฑอำนาจนี่เรารู้อยู่แล้วนะครับเราจะสังเกตได้ว่าครุฑเนี่ยมันเป็นสัตว์ที่เราเห็นบ่อยเพราะเป็นสัตว์ ในวรรณคดีครุฑนี่จะอยู่ตามไหนหนึ่ง หน่วยงานราชการ ต้องมีตาครุฑสอง บริษัทห้างร้านใหญ่ๆส่วนใหญ่จะต้องมีตาครุฑเห็นไหมครับ ครุฑนี่เป็นเครื่องหมายของเขาเรียกว่ามหาอำนาจอย่างเช่นสมมติว่าถ้าท่าน ติดต่อราชการเนี่ยจะมีเขาเรียกว่าหนังสือตาครุฑออกมานะครับครุฑนี่ก็จะเป็น ตัวแทนของความมีอำนาจส่วนหนุมานเนี่ยรับราชการก็คืออย่างที่บอกคนไหนรับราชการบางทีก็ ใช้หนุมานก็ได้ใช้ครุฑก็ได้แต่หนุมานเนี่ยมันก็จะไปอิงกับวรรณคดีเห็นไหม หนุมานเนี่ยโดยพื้นฐานเนี่ยเป็นสัตว์ที่เขาเรียกว่ามี ความวิเศษอยู่มีพลังวิเศษมีความเก่งกาจแต่ก็มาเป็นเขาเรียกลูกน้องหรือว่าพูดง่ายๆเป็นทหารคนสนิทของพระรามพระลักษณ์ เห็นไหมครับก็เปรียบเสมือนกับว่าพระรามพระลักษณ์นี่คือเป็นเหมือนพระมหากษัตริย์พระมหากษัตริย์ก็เหมือนกับมีลูกน้องลูกน้องก็คือทำงานราชการ เห็นไหมครับว่าสัตว์แต่ละประเภทเนี่ยของหลวงพ่อปานเนี่ย จะบ่งบอกได้ถึงว่าความเป็นมาเป็นไปนะครับถ้า ท่าน เชื่อในความมีพุทธคุณ ท่านเชื่อในความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อปาน ผมเชื่อว่าสิ่งที่หลวงพ่อปานท่านสร้างไว้ให้เนี่ยนะครับผมบอกให้ได้เลยว่าท่านสามารถจะเลือกใช้ได้พระหลวงพ่อปานเนี่ยมีตั้งแต่องค์หนึ่งหลายหลายแสนแพงๆไก่หางพวงเป็นจนกระทั่งถึงหมื่นสองหมื่นบาทนะครับ พุทธคุณ ใกล้เคียงกันเหมือนกัน สิ่งที่สำคัญคือขอให้ท่านใช้พระ ถ้าท่านต้องการใช้ศึกถ้าท่านต้องการบารมีของหลวงพ่อปานต้องการบารมีของพุทธคุณ ใช้ให้ถูกกับความต้องการของเรานะครับท่านจำไว้ นกใช้สำหรับ อ่านกทำนาใช่ไหมผมต้องเข้ากันนกทำนาไก่หากินเม่นเดินป่าปลาค้าขายครุฑอำนาจหนุมานรับราชการนะครับท่านสามารถเลือกใช้ได้แต่ละพิมพ์เนี่ยมันมีตั้งแต่แพง หลายหลายหมื่นถึงเป็นแสนกับถึงหมื่นกว่าบาทสองหมื่นก็มีนะครับอยู่ที่ท่านให้เหมาะสมกับตัวท่านเหมาะสมกับงบประมาณเหมาะสมกับ ความต้องการของท่าน และหลวงพ่อปานเนี่ยเป็นพระที่หาได้ไม่ยากและที่สำคัญเนี่ยมีมูลค่าการตลาดตลอดวันนี้เนี่ยผมมาเล่าเรื่องหลวงพ่อปานให้ฟัง เสร็จแล้ว หลวงพ่อปานจริงๆถ้าเล่าเรื่องเนี่ยมีเรื่องให้ฟังเยอะมากสองสามวันสามชั่วโมงก็ไม่จบเพราะแต่ละพิมพ์เนี่ยมันจะมีจุดตำหนิอะไรแตกต่างไปแต่ผมเล่าจุดที่มันเหมือนเหมือนกันก่อนเป็นพื้นฐานคือถ้าเราเล่นพระเนี่ยเรามีพื้นฐานแล้วเนี่ยแป๊บเดียวเราก็จะเข้าใจ